สวัสดีครับครูกรีนนะครับสำหรับคอร์ส Business Negotiation Tactics นี้นะฮะแน่นอนมันก็ต้องว่าด้วยเรื่องของการเจรจาต่อรอง แต่ว่าเจรจาต่อรองอันเนี้ยมันเป็นสายตรงนะคือว่าด้วยเรื่องของเจรจาต่อรองเชิงธุรกิจ ฉะนั้นเนื้อหาในคอร์สตัวนี้ก็จะมุ่งเน้นเพื่อที่จะฝึกผู้เข้าอบรมนะครับให้มีความแข็งแกร่งแล้วก็แข็งแรงขึ้นในการที่ต้องเจรจาต่อรอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งบนโต๊ะธุรกิจ ซึ่งก็จะมีวิทยากรหลักก็คือคุณแท็บรวิศนะครับซึ่งจะเรียนเรื่องการเจรจาต่อรองกับใครได้ดีไปกว่านักธุรกิจที่มีประสบการณ์จริงอย่างพี่แท็บถูกไหมครับส่วนที่ครูกรีนเข้ามาช่วยดูแลเพิ่มเติมนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ Non-verbal Language ที่มีผลในการเจรจาต่อรอง บางครั้งเราอาจจะไม่รู้ว่าเราควรใช้ร่างกายแบบไหนน้ำเสียงอย่างไร ซึ่งถ้าเรามีเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่มันเพียบพร้อมมากขึ้น เวลาต่อรองเราก็มั่นใจขึ้น ผลลัพธ์มันก็การันตีว่าไปสู่ในทิศทางที่เราต้องการมากขึ้นสำหรับความรู้สึกของการที่ได้สอนคอร์สวันนี้นะครับต้องบอกว่านักเรียนของ Mission Academy เขาจะมีลักษณะของความตั้งใจเรียนสูงมาก ฉะนั้นถ้าเกิดใครมาเรียนแล้วอยากได้ connection กลับไป อยากได้เพื่อนๆที่ pay attention ในคลาสสูงๆ ก็ต้องบอกว่าที่นี่เขามีเอกลักษณ์ของเขามากๆ ฉะนั้นใครก็ตามที่มาเรียนก็คิดว่าน่าจะมีความสุขทั้งกับเนื้อหาแล้วก็มีความสุขกับทั้งบรรยากาศกลับไปแน่นอนครับ